เจริญสุข สาธุชนพุทธบริษัททุกท่าน สืบเนื่องจากการประชุม งานพระราชทานเพลิงศพของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระครูประจักษ์ศีลคุณ อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลปราณบุรี อดีตเจ้าวาดวัดนาห้วย เมื่อวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อย หกสิบหก นั้น วันนี้ เป็นครั้งที่สอง ได้ รับเกียรติจากท่านปลัดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ คือท่านปรีดาสุขใจ ได้เรียนเชิญ หัวหน้าส่วนราชการภายในอำเภอปราณบุรี ตลอดจนท่านสาธุชน ชาวบ้านนาห้วย ชาวบ้านหนองกา มาปรึกษาหารือ ในส่วนของการรับผิดชอบ งาน ทุกแขนง โดยเฉพาะ เรื่องของการต้อนรับ สาธุชนที่จะเดินทางมาร่วมพิธีบำเพ็ญกุศล พระสังฆเถราจารย์ที่ได้รับอาราธนา มาในงานพระราชพิธีในครั้งนี้ ประมาณเกือบสามร้อยรูป ตลอดจนการต้อนรับดูแลเรื่องของข้าวปลาอาหาร ที่สุดแล้วก็คืออำนวยความสะดวก เรื่องการจราจร เรื่องการคมนาคม และที่สุดก็คือ การได้รับประทานอาหาร อย่างอุดมสมบูรณ์ ดังนั้น วันนี้ จึงได้เห็นท่านสาธุชนที่มีความเคารพ มีความรัก มีความนับถือ ในพระเดชพระคุณหลวงพ่อเป็นจำนวนไม่น้อย มาประชุมกัน มาคุยกัน มาตกลงกัน เพื่อที่จะให้งานของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ เป็นไปด้วยความดีงาม เพื่อเทิดทูน เพื่อถวายเป็นอาจริยบูชา ต่อพระเดชพระคุณของหลวงพ่อ ก็ขออนุโมทนา ท่านปลัดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ท่านปลัดอำเภอปราณบุรี หัวหน้าส่วนราชการ อำเภอปราณบุรีทุกๆหน่วยงาน ที่สำคัญก็คืออุบาสกอุบาสิกา คณะกรรมการของวัดนาห้วยแห่งนี้ ซึ่งมีท่านบำรุงตรีเพชร เป็นวิยะซึ่งเป็นไวยาวัจกรของวัดนาห้วย และเป็นประธานการจัดงานพระราชการจัดงานพิธีพระราชทานเพลิงศพของพระเดชพระคุณด้วย ก็ขอ อำนวยพร ให้ท่านทั้งหลาย ได้เจริญสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผล ในการได้มาประชุมในครั้งนี้ และเรียนเชิญท่านสาธุชนทั้งใกล้และไกล ในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด มาร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลพระราชทานเพลิงศพ ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ เริ่มตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาคือบ่ายโมงเป็นต้นไป ขอเจริญพร